สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอผัดถั่วงอกหมูสับเลือดหมูครับ อาหารเบาๆทานได้ทั้งข้าวสวยข้าวต้มครับ วัตถุดิบก็ตามภาพเลยครับ จัดว่าเป็นเมนูประหยัดอีกเมนูหนึ่งครับ เริ่มกันเลยนะครับ ตั้งกระทะเปิดเตาครับ ใส่น้ำมันลงไปครับ พอน้ำมันร้อน ใส่กระเทียมสับ ผัดให้หอมครับ จากนั้นใส่หมูบดลงไป ขยี้ให้กระจายกันครับ ใส่เลือดหมูลงไปครับ ผัดต่อไปอีกเล็กน้อยพอให้เลือดหมูโดนความร้อนสักหน่อย ก็ใส่ถั่วงอกลงไปเลยครับ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย น้ำมันหอย และซอสปรุงรสครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เติมน้ำเปล่าเล็กน้อยครับ ผัดไปจนถั่วงอกเริ่มสุก เติมขึ้นช่ายและต้นหอมครับ ใส่พริกไทยป่น ผัดไปแค่พอต้นหอมกับขึ้นช่ายสลด ก็ปิดเตาพร้อมตักเสิร์ฟได้เลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ